สบายดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนที่ติดตามช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์มื้อนี้บ่าวกุ้งกับสามีและก็น้องสาวได้พากัน มาอนามัยอยู่บ้านใหม่จ้าพี่น้อง ส่วนบ่าวกุ้งกับน้องสาวก็พากันอนามัยทางด้านในพี่น้อง ส่วนสามีกะสิมาถ่ายภาพบรรยากาศอยู่บ้านใหม่ให้เบิ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้อง กะเฮ็ดเวียกไปนำแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปนำเนาะจ้าพี่น้อง อ่าน้องสาวกับบ่าวกุ้งก็ได้ช่วยกันเมี้ยนทางในพี่น้องกะเก็บกวาดเป็นพวกเศษไม้เล็กๆน้อยๆพี่น้องก็ได้เก็บไปแน่ส่วนเล็กๆน้อยๆก็ยังบ่ทันเก็บพี่น้องอ่ะไปเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันพี่น้องอยู่บ้านใหม่เฮายามแลงๆแบบนี้พี่น้อง ทางด้านในกาน้องสาวกับบ่าวกุ้งก็พากันเมี้ยนทางด้านในจ้าพี่น้อง น้องสาวเพิ่นก็ได้เก็บไม้เศษไม้ไว้ให้เอื้อยบ่าวกุ้งเพิ่นก็ว่าจะเสร็จอันนี้พี่น้อง วงกบ สบายดีจ้าบ่าวกุ้ง สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
กำลังเฮ็ดหยังอยู่เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง ที่น่ารักหมดทุกคนทุกคน นี่เราก็ทำความสะอาดพี่น้อง มาบอกกุ้งที่มาขูดขี้ปูนในไม้วงกบเฮาละกันมาเสร็จ พอป้าดนเลยแห้งแห้งแห้งดนแห้งดำเนาะใช่ไหมเนาะพี่น้อง
จ้าดำแล้วก็แข็งไปเลย
ปะดนดนมันดำไปดำไปก็เลยบอกกุ้งที่มาเสร็จแล้วนะ มาแล้วก็ยังจะเอากระดาษทรายมาคัดคัดก่อนสิทาสีแต่ว่าเฮาก็ เอานี่ไปนำเนาะรักษาไม้ให้มันอันนั้นนำ
จ้ะ เสร็จไปนำเฮ้ย
มันปลาดนแล้วแห้งดำเนาะ
แม่นมันอันนั้น
เช็ดปูนปูนออกไปอยากให้ปูนข้าง
ใช้น้องสาวเด้ <laughs> น้องสาวเพิ่นก็เก็บเป็นเศษไม้พี่น้อง
นะ
แข็งไปเลยนะเนาะ
แต่ว่าสิโบกก่อนอาจจะสิเทพื้นเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเทพื้นยังจะเอาน้ำเข้าเดี๋ยวจะให้น้องเก็บไปนำบางเทื่อก็จะเอาน้ำเข้าไว้แล้วก็จะให้เพิ่นโบกแต่ว่าเราก็เบิ่งภาพเบิ่งผลกับพี่น้องมันช่วงฝนฝนก็มือตกมือบ่ตกให้น้องไปอยากเสี่ยงเนาะย้านโบกเวลาฝนมันตกแล้วมันสาดใช่เฮาสิเสียหายก็เลยรอจังหวะอยู่ <laughs> ถ้าเบิ่งจังหวะอยู่
แม่น <laughs> ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยเราก็เบิ่งจังหวะก่อนนะพี่น้อง
จังหวะแหล้ว
มื้อใดฝนบ่ตกเราก็แม่น
บ่อยากเสี่ยง เนาะ ถ้าว่าเฮ็ดไปแล้วมันเสียหายเฮาถ้าว่าฝนสาดใส่แล้วมันก็
แม่น
หลายอย่างเดี๋ยวรอจังหวะก่อน
ลองเช็ดบ่ได้ออกอยู่บ่เช็ด
อ๋อ
เช็ดขี้ปูน อืม ปะไว้โดนมันแห้งแข็งไปเลยพี่น้อง
เอาด้วยเป็นคราบอ่ะ แต่ยังเป็นคราบ
อืมบ่แล้วเรายังสิทาสีอยู่เนาะ
อ่าแต่ถ้าว่ามันบ่ปูนบ่ติดมันก็โอเคแหละอันนี้ครับปะดนแล้วมันบ่อยากคักนะ แล้วเขายังสิเอากระดาษทรายมาขัดเอ๊ะ
จ้า
หักษาไว้แต่ทางหน้านี่แหละ บานประตูเนี่ยวงกบประตูนี่มันงาม เอาไว้
<laughs> แม่นอยู่จ้ะ
เอาไว้เท่เอาไว้แย่งพี่น้อง หน้าบ้าน
ส่วนน้องสาวเพิ่นก็ เก็บเป็นไม้เหล็กตะปูไว้ให้เอื้อยพี่น้องเพอเวลาเฮามาก็ย้านเหยียบนะพี่น้อง เป็นเหล็กตะปูอีหยังมันตกเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียก เชื้อราก็แม่น ติดแล้วเบิดแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> เก็บโฮมกันไว้ล่ะเด้อ
เบิ่งเศษตะปูแล้วได้กับเหล็กนะ
เวลาเฮามานำมันก็แม่น
ย่านเวลาเข้ามาน้ำเหยียบลงแล้วมันปักตีนนะ เบิ่งน้ำน่องเด้อ
จ้า เป็นลวดอีหยังพี่น้องเป็นเศษเหล็กเศษหยัง อ่าเก็บใส่รอดแล้วล่ะ รีตะเวนบ่ายพี่น้องพากันเข้ามายามแลงๆมื้อนี้บ่ได้พาน้องอนนท์มานำจ้ะ <laughs> มากันสามคนมื้อนี้ นี่ ด้านนี้ก็จะแม่นเก็บไปแน่แล้วพี่น้องก็จะแปลนแหละ ยังแต่ทางด้านในห้อง แม่นแล้วไปแล้วทางด้านนะ เหลือแต่ เทพื้นแล้วก็โบกพี่น้อง สองห้องนอนหนึ่งห้องโถง อันนี้นี่ มันก็สีดำมันสิไปตลอดบ่เฮ้ย
หมอ
วงกบเฮาเนี่ย
เวลาเรา เอากระดาษทรายมาคัดคัดแล้วมันก็ มันก็ออกดอกสีดำมันก็จะเป็นสีใหม่เราก็ทาสีทับ
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าถ้าว่าปะไว้ดนไว้ไว้ปะไว้ดนมันก็ สิซึมเข้าไปในนะ
อ๋อ
แต่เราก็มาเช็ดถูไว้รักษาเอาแหละเงินเราเองเนาะมันมันคัดอะเห็นเนาะ
จ้ะ อืม ยังสิคัดอยู่เนาะแล้วก็ทาสี เพราะว่า ขี้ปูนมันก็ตกแล้วก็ติดใส่จ้ะพี่น้องสมิงย้านมันดำ อืม เสร็จไปนำจ้ะพี่น้อง ได้ออกอยู่เนาะเราเสร็จไปแน่ ปะไว้โดนมันก็แห้งสิติด
ส่วนวงกบน้อยมัน
ซึมซับเข้าไปใน
วงกบน้อยมันเป็นยังไงวงกบน้อยมันจีเฉพาะแต่วงกบใหญ่นี่แหละ มันเห็นครับ
แม่น มันเป็นแบบ มุมที่แบบว่า อ่า เขาเที่ยวไปเที่ยวมาเขาก็จะแน่แม่นบ่เนาะ
นี่แหละบอล ບ່ອນເບິ່ງບ່ອນແຍງ
<laughs> บ่อนเบิ่งบ่อนแยง <laughs> ผู้ใดเพิ่นไกลไปไกลมาเพิ่นก็แยงเบิ่งพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแต่คราวแล้วเจ้าของบ้านก็
ໂອ້ ພູມ ໃຈ
<laughs> มาเทื่อใดก็แม่นต้องได้จอดรถแนมเบิ่งซะก่อน
ພູມໃຈເນາະ
แม่น
ແຕ່ເປັນ
<laughs> บ้านของเฮาบ้านของน้องอนนท์ บ้านหลังน้อยๆ ว่าตะเวนเย็นเลยพี่น้องเลยนี่กะ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสักสี่โมงแลงจ้ะพี่น้องตะเวนก็เริ่ม เย็น ก็บ่แดดแหมปานใด ก็ได้พากันเข้ามาอนามัยบ้านใหม่เฮา เก็บเศษเศษเหล็กเศษไม้พี่น้อง เก็บกองไว้ บัดแล้วเฮามาน้ำมันจั่ง บ่เหยียบ เป็นเศษเหล็กตะปูให้น้องสาวเพิ่นเก็บสวย ส่วนพวกคันไดนี่ก็แม่นเฮาเฮ็ดเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าเฮา ก็เฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอนนะพี่น้องเนาะเห็น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา แม่นเฮ็ดจ้าพี่น้องเฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอน ก็ยังบ่ทันแล้วสมบูรณ์เนาะจ้าพี่น้อง ถึงปานใดเด้จั่งสิได้มาอยู่บ้านใหม่เฮานี่เด้ <laughs> อยู่ทางพี่ก็แม่นจะเงียบสงบแหน่พี่น้อง รถรางก็จะบ่ได้ยิน ก็ได้ยินแต่เป็นพวก <laughs> เสียงกะหลิงงัวกะหลิงควาย นกหนูปูปีกนำหมู่นี้ พอเฮาอ่าขี่รถออกไปจั่งสิพ้อทางใหญ่แล้วพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นทางน้อยๆทางแดงมันก็จะบ่ได้ยินเสียงรถเสียงราง ก็จะเงียบสงบจ้ะพี่น้อง บ้านของเฮา บัดทาสีบัดโบกทาสีอิหยังก็จะงามขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้พาน้องอนนท์มาเล่นซ้ำพี่น้อง <laughs> ปกติแลงๆส่ำนี้พ่อกับแม่พาเพิ่นมาเล่นแล้วก็ดีใจและได้มาบ้านใหม่ เพราะว่าพื้นที่บ้านใหม่มันก็จะกว้างขวาง มีเดินและเล่น เพิ่นมักขนาดเลย มากับพ่อแม่มาเล่นมื้อนะ แต่มื้อนะฝนตกก็จะเปื้อนแหน่หน่อยหนึ่ง มื้อนี้บ่ได้พาเพิ่นมาค่ำแล้วมื้อนี้ พากันเข้ามากับน้องสาว เข้ามาแย่งบ้านใหม่พี่น้อง <laughs> กะว่าเมียนแล้วก็แย่งบ้านใหม่ไปนำ แย่ง <laughs> บ้านหลังน้อยๆในฝันของเรา ก็จะเก็บกวาดไม้ไว้พี่น้อง อันใดที่มันเศษเลือนเล็กๆน้อยๆก็จะเก็บ อ่า ดังฟืนดังไฟก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่อันใดที่มัน ยังพอใช้ได้เราก็เก็บไว้ เฮ็ดบ้านเราต่อก็ได้ ฝนก็ตกแด้พี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดให้ทางมันจะเปื้อนแหน่ ช่วงนี้ก็ คือว่าเฮาก็เบิ่งจังหวะก่อนจ้ะพี่น้องเฮาสิสามเฮาก็เบิ่งจังหวะก่อนเฮาย้านฝนตกมาก็ย้านเสียหาย ฉาบแล้วเฮาก็จั่งเทพื้น ทางบ้านนี่เฮาก็เฮ็ดอยู่พี่น้องก็สืบต่อเฮ็ดไปนำ แต่หลักๆก็จะแม่นเฮ็ด บ้านใหญ่เฮาก่อนเฮ็ดให้มันแล้วก่อน <laughs> เฮาก็ได้พากันอนามัยแล้วเบิดแล้วพี่น้อง ก็เก็บเศษไม้อิหยังไว้ล่ะจ้ะพี่น้องก็เป็นเหล็กตะปูอิหยังเก็บไว้เวลาเฮามานำมันก็จั่งบ่เหยียบนะพี่น้อง ก็มีแต่จะกลับแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็ คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะจ้ะพี่น้องก็ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่อง น้องอนนท์รัชนนท์นะจ้ะพี่น้องแล้วก็ช่องน้องสาวนำจ้ะพี่น้อง
ช่องน้องคอนสวรรค์ เค สาม พี่น้องฝากด้วยจ้า
ฝากเบิ่งแยงน้องสาวเนี่ยนะจ้าพี่น้องเพิ่นก็ เป็นยูยูทูบเบอร์มือใหม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแยงแล้วก็คอมเมนต์ติเตือนน้องสาวเนี่ยนะจ้าพี่น้องก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องก็สามารถแนะนำเข้ามาได้ตลอดพี่น้องก็ จะพยายามปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ก็ขอฝากช่องเนี่ยเด้อช่องกุ้งวาลาน้องอนนท์จ้าพี่น้องก็ ลาไปก่อนจ้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุจะขึ้นเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดีจ้าบ๊ายบาย